กลงลงมาวะรดดนี่ปดแตยังมหายมาเล่นทิเล่นทิเลยตัวอ๋อตุ๊กป่าก็ได้นะทุกค ักนกสบายดีทุกคนวันนี้บ้าจันจะพาทุกคนมาเอาป่าอยู่แม่น้ำคลอง,องหรือว่ามาเบื้องป่าอยู่ทางหมู่บ้านโพคัมนะทุกคนนะถือว่าป่าขึ้นหลายมือนี่ฝนฟ้าฝนก็คึมๆนะป่าขึ้นหลายคนได้หลายขนาดเลยทุกคนเนะาะมาติดตามพับซ้มกันทุกคนนี่จะเป็นทางที่ว่าขาเจ้าเออกมา ไว้ส่ปลาเนาะทุกคนเนะาะกักตุนปลานี่เนาะปลานี่ก็ถือว่าได้หลายเนาะได้ปลาได้มือเส้านี่เนาะอันนี้ตอนนี้ก็อยากเที่ยงแล้วถือว่าได้หลายเนาะปลาเนาะทางนี้มีหรือเปล่าเนาะอ้ทางนี้เป็นทางน้าก้อนเนาะนี่นะทุกคนนะเป็นบรรยากาศแคมแม่น้ำคลองเนาะทุกคนน่ะอยู่ต่อหน้านะ่ก็จะเป็นกลุ่มคนที่ว่าพากัน ตกมองไหลมองลงมาเพื่อมาเก็บป่าอยู่ในบ่อนนี้เนาะนบรรยากาศกะลมเนาะคันเสียงลมกับบาจันท์ก็ขออภัยนะเนาะบ้าจัน์เคยมาเธอหนึ่งแล้วเนาะบ้าจันร์จะมาอยู่ในโซนทางเทิงพูดเนาะทุกคน,นทางไกลๆคนแต่ว่าเมื่อน,นี้เปลี่ยนบ่อนหรือเปล่าเปลี่ยนไมายเนาะทุกคนนะอ่ะไปติดตามฮัทส้มกัน ตอนนี้บาจันกับหยางมาจัวหอดที่หมายแล้วนเนะพอบบอกเขาจะเอาปลาแล้วก็จะมีมองจอดหนึ่งกำลังเข้ามานะี่เนาะนี่เนาะเขากำลังเอามองเข้าเลยทางอ๋อ ไล่ลนี่มอดมองจะาน่ะลูกพีนอมองจะาน่ะลูกพีนมองมานมองมานพี่พี่บอกพี่พี่นอนนอซื้อม้อมาเห็เด้อมันลากออไอ้จเลากอลยลีมึงเบิดนมาดเลยไหมะสิยามันเบิ้ไปม้ยจิยามันเบิ้เลยยมาพีนายยมาไ่ไมย้ำมาเกมทั้งแหลกยนรอี่นย ออตเราบอไเนเพี่ป oh, oh, oh. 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 oh, ็นสอซันเลยวะนี่รับกันผีได้อ๋อต่อนอกก็พอตอนอกโอ้ยรับกันเปรับผีได้จับแมมัน่อมันผได้นะอได้หลายหนี่เยโอ้ยกออกก้ๆเฮ้ยพี่มาังีนะโอ้ เจ้้วนะ่ยบ่เจ้ามาเห็นแบบู้นี่นาตู้เห็นแล้วคุณไ้บเท่าะเจ้าเขานนี่นะขอปใครอย่เจ้าออกวย่านดีด้าดีผ่ดกะับจับจับจับขึนชิบขึออกออกอโอ้ตนปปาเนอมัดเออเรอกไกเลนี่โอกอกไก่เลยเนี่ ต๊จับมนตุ๊กตุ๊กจับมันตุ๊กยังนี่ตุตซ้อนกันลงเลยวะนี่จับมันตุ๊กเอาช่วงเอาช่วงตุ๊กใ่หมวกจับกันลงลงมาว่ะสาธาสาธาาธาาธตุ๊กาผู้ตื่นเต้นกัตื่นเต้นเนาะโอ้ตุ๊กมังขาดเลยตุ๊กโอ้ตุ๊กหัวเล้วโอ้ตุ๊ก คุณสงคุณเอนััไม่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 ออกันดีนะไหนจะไปใช่บักไหนร่วนนังกายยังแหนอข้างหลังเี่นสวยขนาด้ข้างหลังเดิสวยนักกินบันไร่บนี่ไไเลยอเอทุกคนมาตั้มกับสามสิบโลปลาอยู่นี่เนาะ มองเขาได้คอได้เห็นไหมึงผมได้ไหมบอกมี่ไอ้ตัวแอมพี่นี่ได้ไหมแอมแอมพี่พี่พี่ทั้งหลังพี่พี่ทั้งหลังพี่ทั้งหลังไงล่ะพี่พี่ทั้งหลังมาพี่ทั้งหลังมาพี่เออโอ้ทั้งหลังมาพี่ปต่อจะสอบต่อนนี่แกไม่แอมทั้งหลังไหมเดี๋ยยุดยันเดี๋ยวยุดยันละมันชิงเงี้ยของลูกคู่พี่หาเลยมาฟ้าหน่อยนี่นะพูดจะไปชดเขาปุ๊ดปุ๊บปุ๊ดปุ๊บ ลูกพี่พูดร้ายกันยังห้ลูกพี่ไปไปขึ้นลูกเลยนอเลยขึ่นเล้าเเห็ดป่าถึกเป็ดหรอ่มัดเอาอันนี้เนาะไปไปเอาเซนสุดเลยสุดมันเถอะักแล้วอะไอ๋อได้ไลีทุกคนเลยเอาใส่ยิ่ใหญ่ทึงนั้นเลย ขึ้นขึ้นขึ้นใส่เลยนะโบเอาใส่เอาใส่ว้าึ้นไปเลยว้าใส่อี่ขึ้นไปเลยเอาใสนี่นะทุกคนป่าที่ว่าสาวบ้านแถนี้ได้นะก็คือป่าที่ว่าไหลม่องเอาไงทั้งน่อกนะกะข้ากกำลังดึงมองเข้ามานะทุกคนนะไหลลงมาเลี้ยนติดเลียนติดเลยถือว่าได้ไหลเลยอันนี้จะเป็นน้องสาวประจันนะข้ากกำลังล่อคิวกำลงมาเนาะไหลลงมา อ๋อตัวนี้ขังไว้นะอ,อ,อันนี้มือสมัครเล่นเน๊้องแยวคงแ่จะหมนเดีอ๋ออย่างเยอะอเปิดตะมว้วนน้ำคาเจ้าได้เนี่อ๋อต้องนี้ก็ไดลเป็นา,าป่าหนิทุกคนเลยเป็นช่งเป็นสั่งขังไว้เนะ น,นี่ก็เต็มหลายลิงอันอนี่เนาะตัวน,น้อยๆน,นี่โอ้นี่ขอเบิ้งดิเด้ทางมันก็ไปแล้วคนขึ้นแน่เลยเนาะอ๋อทางนไหน,นกันสุดยอดเลยนี่อันนี้ก็เป็นสหายของบอ่อจันทนระ์เนาะเพิน่นเอาปลาขึ้นไปส่งแล้วเพิ่นละได้โอ้กระตา่ายใหญ่หนึ่ง่นละเดี๋ยวมื้อนี้กับบอจันทร์ก็ซืาอน้ำเพิ่นนี่แล้วเมื่อปีก,กินเนาะ รอคิวต่อไปนะคุณคิวคิวข้าเจ้าจะอยู่พนะุะเห็นคนดำๆไ,ำไกลๆพุ่นทุกคนอะรอคิวอยู่ออดคิวไปกับตกๆตกต,กต,กตกลงมาเลยนะเน้ยเยเยเฮเห้อเฮายเ้เ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้เ้อเยเ้เฮ้ยเเฮ งานพันน <c ười> ี đấy, ่รถพุนพันเคื่องพุนพุนไปไปพุนไปไปเดี๋ยเขาลัดคิวได้จริหน่อยนลยพอละน้องเคยเอาละุเวหมูอะไหากัมารอดไดรอนะซอยลูกพี่ี่แม่ซอยลูกพี่ให่แม่ฮันเกงของคเดียวได้ อันหเนื่ออันนี้ลองลงมาใหม่อีกนะทุกคนแต่ว่ามองตอนนี้ขนมมองขานขวนจะม่แรงเลมเ่นยังวะโมมีประเมาผูกคนกับล่างไหลลงมากับลากหลายเลยนะทุกคนนี่กำลังเข้ามองมองนี่ ตกลงมาเลียงๆกันเลยเนาะติดๆกันลงมาเลยทุกคนตอนนี้ก็ฟ้าคึมฝนเนาะคึมฝนคิดว่าฝนน่าจะมาแล้วเบาะจันกับบนี่ใจนะอ๋อี่ก็อีกล่องใหม่นะทุกคนไหลลงมาอีก,กถือว่าได้ถือว่าได้อีกแลนะ้วเนาะได้เกือบทุกล่องฝนก็สิตกฟ้าก็ได้นะทุกคน พุดมกรลินจังไไหลมาเรื่อยๆโอ้โหเ้ัมยน้อยมาพี่เล่าใส่ใส่โอ้ปกติจเล่นไปยังักนีน้่กนก้ยโอ้ไ่ดูได้ตืนไปอ่าทุกสาวสามสิบโลอีกแล้ว อันนั้นตึกเอาแหมดึงเข้าแล้วจับลงมาเลยเฮ็ดตึกเอาแหมแล้วไปเฮ็ดนะฮะมันกัดบุกหูแล้วปอดเต็มเฮ็ดลงมายับขึ้นไปไหมมึงกะดึงคนจับบ้างเลยจับลงมายับขึ้นไปเก็บพื้นอีกเลยป้ากองไว้นี่อย่างนี้นะดึงเข้ามาดึงเข้ามาตูนี้ Hú, lòng đi nó, có chứ ạ. Á, nhá. mong ý, cứu câu, tụi con này. Ôi, đều gần lơi, ba nó. Một thôi lòng đi. Xuất giọt, lời. เตมาเก็บนี่นนเก็บเ็ปลาเ็บเ <Watch. S 1> ็บเนี่ปาค้องเขามา่ปลาทั้งนั้นเลยนะทุกคนนะโูแกแหกัะเต็ม ดึงเข้าดึงเข้าดึงดึงเข้ามาโอ้โทองอ้มอ้ายมันเบิกันสิจบตนีดนออลอยู่ะไรลายนะอะไรทุกคนอยู่ไลนยลิ้นลอยนะ เก็บตีนนะแม่โบโบเก็บตีนนะมันมันตัไม่ป่านะมองเผาเออใครอยู่มองเผาตองไต้นทุ่คนณอะไรมาอ่ะอ่ะยาชาวเพื่อ เป็นตะม่วนเลยทุกคนเลยตะม่ว <phải> น <Urs ula uno> yeah. ี่วเลยีใชเพวกแ่หมดกูเลยเขาเป็นพุทธเอาจะไปไกีะ ทำหลังนี่กันอาญานี่หลอกมาตำหลังนี่ก็อาญานี่เนาะเออถูกป่ามันยังบ่โฮมเนี่ยโอ้ป่าถือข้างนอกพี่นี่ติ้นเลยเนี่นะจับเอาเลยแม่อ๋อเถอะทำทำร่องเขาอันเมื่อกี้นี่แหละนี่ ที่เราทุกคนเนาะถือว,ว่าได้หลายนะโอ้ตัวใหญ่ก็มีนะตกลงตำหลังนี่เนาะตกลงใกล้ๆหนึ่งเนาะถื่ว่าลัดมองก่อนหน้านี้โอ้ป่าตัวนี้สมัยใหญ่แท้เนี่ย งนาเอูาเอีนเยีเอลยตำลงตลงงกสูงหลายี่นกโงละอับปลุนะอทุำหลังยิงลายก็ใช่ไหมู้สัๆกันเลยนะทุกคนลองเตอนกับลองลับยมงนิงยิงยิอยิงยิอยมงยิงยิงยิย

บามันสส่ใจเนาะตัดใเลยตัดใส่เลยเดี๋ยวเราใส่มาเลยไม่ไม่ไมในาง้นี่อ๋อทางนี้กัเต็มสามบโลแล้วโอจะสามตัวเนี่ยโอ้จะย่อคือมันจเห่ยวะมันตีแตก่ได้ไปเลย อันนี้เจอมองเผาเลยอยู pues you know. settling, ่นะทางนี้นะเทวปานักดีะมาอีกรองนึงนะทุกคนเลียงเรียงกันลงมารองนี้กะได้อีกแล้วคนเอ้แต่ละรองเนาะเอาเอาเอาตนม่ไปวะตัวใหญ่มากมดหมดไหนยังโน วนเนอะอ๋อชัวมืดฝนทุกคนน่ยผมเห็นอย่างเนอะมาแล้วทุกคนเริ่มแล้วสงครามปาลาเริ่มเกิดขึ้นแล้วแบบลองเมื่อกี้นี้เลยอันนี้ก็ได้ เอาขึ้นแล้วย้ำมาดึงไปเลยเด้เห็น,นบอลี่เห็นบอลดิไปว่าแล้วเกี<ห>ย่ยรเอาลูกดี่รับโอ้โหน้องส้อนข้วเจ้าเด้ทุกคนเลยตอนที่ว่าซ้อนมานี่ยตามตามหลังมาติดๆใกล้กๆนี่เนานะถือว่าได้ล่าอยู่นี่ก็ได้ โอ้เมื่อน,นี้ก็ถือว่าได้ปลาหลานะทุกคนเนาะของชาวบ้านกับพากันลงมาเอาล้านนะทุกคนเนาะนี่แก่ลงมาล่องได้ก็ถือว่าได้ปลาหลาขนาดเลยนะบ่าจันก็นโอ้ตื่นเต้น,ตนแล้วก็เป็นตะม้วนน้ำกระเจ้าเนาะทุกคนนะเ,ออเดี๋ยวบ่าจันก็บที่ได้กลับขึ้นเมืองนะทุกคนนะมืดฝน,นมาละอ่ะคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะทุกคนขอขอบใจที่ติดตามรับส้มบ้าจันและก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ้าจันเนานะขอขอบใจ